มาร์ค อาจารย์ วันนี้พาน้องมาร์คมาเที่ยวที่เกาะพิทักษ์ อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพรนะครับผม ตอนนี้บรรยากาศตอนนี้ก็สบายๆ นะครับผม น้ำใสสวยๆ นะครับผม แต่ว่าท้องฟ้าอาจจะไม่เป็นใจนะครับ ช่วงนี้ก็เย็นแล้วด้วยนะครับผม เดี๋ยวว่าวันไหนที่อากาศดีแดดสดใสนะ น้าตินจะพามาถ่ายให้ดูนะครับผม วันนี้ก็พามัดนะครับ ตรงบรรยากาศที่เกาะพิทักษ์ อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพรนะครับ สวยมากๆ เลยครับผม ฝากไว้ตามนี้ก่อนแล้วกันนะครับ บรรยากาศอากาศที่ชายทะเลตอนยามเย็นนะครับ สวยมากๆ เลยครับผม แต่เสียอย่างเดียวฝนหน่อยนะครับ ตามนี้แล้วกันนะครับ